ก็นะฮะอันนี้เป็นการลองอัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้อัดไปรอบหนึ่งนะเราลงคลิปไปแล้วอันนี้คือแบบลองอีกวิธีหนึ่งในการแต่งเสียงอันนี้คือลองอีกฟิลเตอร์หนึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> เสียงอาจจะเหมือนไอ้เจ้าตัวนั้นก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเราลองเล่นไปเรื่อยอย่างที่บอกอะเนาะอันนี้ลองพูดยาวแล้วก็แบบได้อยู่อาจจะแบบเสียงผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไปอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็นั่นแหละลองนะลอง โอเคได้เวลาละตัดแต่งแป๊บก็นะฮะอันนี้เป็นการลองอัดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้อัดไปรอบหนึ่งนะเราลงคลิปไปแล้วอันนี้คือแบบลองอีกวิธีหนึ่งในการแต่งเสียงอันนี้คือลองอีกฟิลเตอร์หนึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> เสียงอาจจะเหมือนไอ้เจ้าตัวนั้นก็ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเราลองเล่นไปเรื่อยอย่างที่บอกอะเนาะอันนี้ลองพูดยาวแล้วก็แบบได้อยู่อาจจะแบบเสียงผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไปอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็นั่นแหละลองนะลอง โอเคได้เวลาละตัดแต่งแป๊บ